คนจีนรู้จักอาณาจักรขอมอยู่แล้ว คนที่ไม่ใช่อาณาจักรพระนครเนี่ยที่อยู่ในรอบนอกที่เรียกว่าเสียม ก็เป็นสิ่งที่ได้บันทึกในประวัติศาสตร์ว่ามีคนเสียมก๊กน้นก๊กนี้ใครที่นอบน้อมทางมองโกจะไม่ไปตีนะครับ ฉะนั้นก็เลยมีหลาย ๆ กลุ่มที่เข้าไปนอบน้อมแล้วก็ถวายบรรณาการ เสียมก็คือเสียม ขอมก็คือขอม ขอมก็ไม่ใช่เขมร ย้อนไปไม่กี่สิบปีเนี่ยเรายังใช้ชื่อประเทศสยามอยู่เลย สยามก็คือเสียมอันเดียวกัน อาณาจักรจามปาเป็นอย่างไรเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจว่าอาณาจักรจามปาเป็นอาณาจักรพันปีครับ คือเป็นคนเชื้อสายเอสโทนีเซียนมาจากมาลายู และโดนกลืนไปโดยพวกไดเวียด ไดเวียดก็คือเวียดนาม มาตีอาณาจักรจามปาจนล่มสลาย เคยมีอนุญาตให้คนเขมรนะครับเข้าไปเที่ยวปราสาทตาเมืองธมได้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะเป็นดินแดนไทย รัฐบาลชุดนี้เนี่ยไม่ค่อยเข้มแข็งเลยในสายตาของประชาชน ก็มีข่าวว่ามีเครื่องบินไม่ทราบสัญชาติเข้ามาลุกล้ำในดินแดนไทยก็ส่ง เอฟ สิบหก ไปป้องกัน ฐานทัพในลาวก็โดนโจมตีโดยกองกำลังไม่ทราบฝ่ายทหารลาวตายไปห้าคน อันนี้มันชายแดนเราทำไมมันไม่ค่อยมีความมั่นคงเลย